เข้าใจแล้วครับ ไม่นอน
คุณปู่พามาดูแนะครับ แม่จะเป็นลมนะ
君の虜にな
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่รายการติดแทคนะฮะก็วันนี้ตาพลันนะครับแล้วก็เบลนะฮะ จะไปหาคุณปู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแน่นอนว่าสนามบินวันนี้คนน้อยมาก นะฮะในการบินนะครับก็เดี๋ยวจะบอกเลยว่าคุณเนี่ยนะฮะต้องมีเหมือนใบหมอพร้อมนะฮะหรือว่าใบที่ฉีดวัคซีนมาแล้ว2เข็มนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะพาเข้าไปก็จะมีการตรวจเล็กๆน้อยๆนะฮะเกือบปีแล้วนะที่ไม่ได้ขึ้นเครื่องนะฮะครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยพลันตื่นเต้นไหมครับ ดีใจยังไง เอาละนะฮะเดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนที่พลันขึ้นเครื่องนะฮะขึ้นเครื่องล่าสุดตอนนั้นแหละขวบ กว่า
ขวบ3 เดือน
ขวบ3 เดือนยังไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้2 ขวบกว่าแล้วรู้เรื่องแล้วนะฮะ
ไปไหน ไปไหน
จะไปไหนครับ
โอ้หิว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  ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นหิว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 แล้วครับ หิวไหมครับ
หิวไหมคะหิวครับหิวครับ
หาวอีกแล้ว ง่วงใช่ไหม เครื่องบิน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 
โอ้แมคโดนัลล์ อืม อืม And on this farm he has a
And on and on and on อยู่ในนั้น and on and on นะ on and on and หรือเปล่า แล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงเชียงใหม่แล้วนะฮะที่แรกที่เรามากินคือสถานที่นี้กินตั้งแต่แพ็คเด็กๆแล้วก็เอาพลันมากินอีกนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าพลันจะกินข้าวผัดอเมริกา สูตรผมได้หรือเปล่าในร้านโบ๊ท บอกเลยว่าเฟี้ยว กินตั้งแต่รุ่นพ่อ นี่คือเมนูของที่นี่นะฮะ
ไปกอดโอ้ยชื่นใจไปกอดเลยนะ
ข้าวผัดอเมริกัน กินตั้งแต่เด็ก ยันโตก็ยังกินอีก ที่นี่อร่อยหมดนะฮะนี่อาหารเช้าก็มีเบรคฟาสต์ ที่นี่เมนูเยอะมากบอกเลยว่าสุดยอด เดี๋ยวเราจะลองให้พลันกินข้าวผัด
ฮะ โอ้เต่ารอเต่าวันนี้จะปิ้งกิน
อ้ามก่อน
โอเค
โอ้โห
เก่งจังเลย
เอาเลยคุยกับพี่ทีมเลย
โอ้แปลว่าผ่านแน่นอนครับผ่านอเมริกันมา ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะฮะแน่นอนครับ นี่ เมื่อกี้ไปเว้นมาสิ่งที่เราได้และสิ่งที่เด็กๆทุกคนชอบนะฮะนั่นคือไข่เดี๋ยวมาดูว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะจ๊ะนี่มา
ไม่ได้ อากาศไม่ได้อ่ะมันยากมันยากมันยากเหรอครับ ยากครับ
มาดูซิได้อะไรอุ๊ย อุ้ย
อันนี้เป็นช็อกโกแลตเราไม่สนใจ
อุ๊ยเราสนใจนี้
เราสนใจ
อุ๊ย
What's that?
อะไรกันนะ
พลังคุยอ่ะ
อะไรกันนะ อุ๊ยอุ๊ย
What happened?
อุ๊ย
ตัวอะไร
มันคือตัวอะไรเนี่ย อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เสียบยังไงเนาะ
อ๋อมันคือไข่ไข่ ที่พ่อแม่ทุกคนต้องซื้อให้
แล้วยังไง
แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไง ว้าว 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 ไปกินกล้วยแล้ว สบายใจ สบายใจ นี่เก่งด้วย เดี๋ยวนี้นะฮะจะพาพลันนะฮะมากินอาหารเหนือที่อร่อยที่สุดบอกเลยว่าที่นี่นี่คือ the best นะครับผมนี่ แล้วตอนนี้นะอยู่ร้านครัวน้องหลุย แล้วตรงนู้นเนี่ยเขา กำลังทำไก่อบฟางให้ผมอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะไปดูไก่อบฟางก่อนนะฮะรับรองว่าที่นี่ที่เด็ดบอกเลยลำขนาดเจ้าไป ไก่อบฟางของเรา อบฟางแบบเมือง ไก่อบฟางนะฮะ ไก่อบฟาง ปลาลัดไม่เคยเห็นครับ มาแล้ว นี่
สองตัวเบิ้ลเลย
แผลกันแน่ๆวันเนี้ย เป็นเรื่องปกติ โอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรคนเก่งคนเก่ง เย้ น้องเก่งน้องเก่งไม่เป็นไรครับคนเก่ง ค่อยๆเล่นลูกค่อยๆเล่นครับ เป็นไก่ไหนเป็นไก่ดิเป็นไก่ยังไง
ลาบไง
มาทานข้าวก่อนลูก
อันนี้ไก่3,000นะ
กินล่ะ หิว มาก่อน
จิ้มก่อนจิ้มก่อนเนี่ยจิ้มก่อน นี่อันนี้เมนูพิเศษนะครับสำหรับน้องแท็ก ไก่อบฟางนะครับของพี่แมว ร้านครัวน้องหลุยนะครับทำให้พิเศษสำหรับน้องแท็กเลย เมนูพิเศษเมนูพิเศษ
ใช่ คือคำว่ามืออาชีพอะต้องได้5 4 3 2 action ในนี่ดารามืออาชีพแค่มือสมัครเล่นเนี่ยทำมาได้
ไม่ได้
ได้ดูมืออาชีพ love scene
君の虜になってしまえばきっと
เล่น love scene ดิฉันรักคุณแท็กมานานแล้วค่ะ ความรักของเราสมหวังได้ไหมคะ อันนี้มืออาชีพ เนี่ยการแสดง
เนี่ยแล้วแท็กเป็นนักแสดงก็ต้องแสดงได้ทุกบทลูก
ได้ทุกบท
นั่นแหละเร็วๆกินข้าว กินข้าว
คนอะไรต้องให้ลูกปลุกกินข้าวนะ
กินข้าวเร็ว เร็ว กินข้าวกินข้าวสายแล้ว สายแล้วครับ ไม่นอน อย่าขี้เกียจ
อย่าขี้เกียจ อย่าขี้เกียจ
มากันต่อฮะหลังจากที่เมื่อวานนะฮะเราถ่ายได้แป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีพวกญาติๆของผมมาก็เลยเมาเลยไม่ได้ถ่ายนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้ถ่ายนะฮะจะดูว่าภารันเนี่ย <laughs> จะเละเทะขนาดไหนเมื่ออยู่กับพวกญาติๆพวกพี่ๆนะครับ
ยังไงคะเด็กนา
ตอนสมัยเด็กๆเล่นเรืออย่างนี้มินี่
โอ้ย
เขาจะนี่ฮะแล้วแข่งเรือกันงี้มินี่ นี่
นี่
เรือ
บรรยากาศ
ละลายมานั่งกับปลาไหมลูก
ทุ่งนา นี่ระวังรองเท้าหลุดนะ
น้ำเหมืองน้อยนะ น้ำเหมืองน้อย
น้ำเหมืองน้อย
น้ำแบบดิบๆเนี่ย โอเค
เอาอีกอ่ะ
มันอุกไปหน่อย
มันเย็นใช่ไหมคะ
เย็นเย็นอยู่ต้องเย็นอยู่
อ่ะสนุกแล้วล่ะทีเนี้ย <laughs>
วันนี้พาภารันมาเที่ยวทุ่งนา อ่ะพอละเนาะโอ้น้ำไหลอ่ะอันก็ น้ำไหลกวกกวก ม่วนก็ ม่วนก็ ม่วน อ่ะพอ
แต่ว่าชอบดูไหมใครโสดครับ
ทำไม โอเค อืม
นี่คุณปู่พามาดูแนะครับ
อืม อืม
แม่จะเป็นลมนะโอ้เสียดายเสียดายเก็บมาก่อน
อืม เก็บไหมเก็บไหมเก็บไหม
นี่คืออาหารมื้อเย็นของเรานะฮะ
นะ โอเค
ภารันหม่ำหม่ำไหม หม่ำหม่ำไหมครับ
Nope.
ไม่หม่ำ
ยังไม่สุกเร็วรวม
เดี๋ยวเราไปทอดก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะลงอินสตาแกรมละ
อืม
100 ตัวนี่ไง
100 ตัว
100 ตัวก็100 บาท เนี่ยเขานับเป็นตัวใส่บอก
ตัวละบาท
ตัวละบาท
เลย
บอกไม้มีไหนบอกไม้ไหนมีที่
แล้ว
ไปแล้วกัน
ไปละ
ทิ้งไปแล้วครับ
ทำอะไรลูกนี่
ครับผม
เล่นอะไรลูก โอ้โห เอา เอาช่วยแม่มันตามเอา ไปอยู่กับพวกพี่ๆเลยไป นี่พี่เลี้ยงไม่ดูแลภารันเลย อันนี้ลุงเบิร์ตเนี่ยมากันกล้วย
แจ็คกล้วยด่างนะครับแจ็คกล้วยด่าง
อันนี้กล้วยด่างอันนี้กล้วยด่างราคาประมาณ20 ล้าน
อันนี้ด่างลายเสือ เขามาขอซื้อ20 ล้านไม่ขายนะครับเนี่ย
ครับผมด่างลายเสือ20 ล้านนะ
ครับผม
นี่
นี่ค่ะกลับเรากลับกันสองคนใช่ไหมคะกลับกันสองคนใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าป๊าป๊าได้กลับไปทำงานก่อนนะครับ นี่เราก็เลยจะกลับกันสองคนแล้วมีพี่หอมด้วยนี่
พี่หอม
มากลับกับพี่หอมด้วยนะคะ
ย่ารู้ไหน
พี่หอมอยู่นี่ไงเราบินกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะครับคุณปู่รีบมาส่งเลย
ไม่ใช่
<laughs> คุณปู่บอกว่าซนมากไม่ไหวแล้วกลับบ้านไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะ ใช่ไหมครับโอเคนะ โอเคไหมโอเคไหมครับ ไหนบ๊ายบายกัน บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
ครับ
เจอ
เจอกันใหม่ครับ
โอเค
บ๊
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ดู